เปิดอายุจริงหนุ่ม ศรราม ฉลองวันเกิดเรียบง่าย กราบเท้าแม่ ป๋าเดียร์ หล่ออมตะ รู้อายุจริงมีอึ้ง ถึงจะเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว แต่สอนและเลี้ยงน้องวีจิอย่างดีไม่มีบกพร่อง สำหรับนักแสดงมากฝีมือหนุ่ม ศรราม เทพพิทักษ์ ควบคู่ไปกับการทำงานหาเงินเพื่อครอบครัว และดูแลคุณแม่ที่แก่ชราลงทุกวัน และล่าสุด 22 สิงหาคมที่ผ่านมา เป็นวันคล้ายวันเกิดของหนุ่ม ศรราม ที่ปีนี้อายุเข้าสู่วัยเลข 5 แล้วเรียบร้อย เจ้าตัวก็ได้แชร์ภาพโมเมนต์ในวันเกิด 50 ปี กราบเท้าขอพรคุณแม่ผู้เป็นที่รัก และกราบป๋าเดียคุณพ่อผู้ล่วงลับ พร้อมระบุว่า วันเกิดกราบเท้าแม่ กราบป๋า กราบพระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพรท่านช่วยคุ้มครองผมและวีจิด้วยนะครับผม ซามูไรพ่อลูกอ่อนติดดินแต่บินได้ สองกายหัวใจเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีบรรดาแฟนคลับรวมตัวฉลองวันเกิดเป่าเค้กอย่างอบอุ่น เรียบง่ายให้อีกด้วย เป็นอีกหนึ่งปีที่สุดแสนจะพิเศษ